สวัสดีค่ะ ตลาดนัดออนไลน์ StyleGSB ค่ะทุกคนอยู่กับ พี พี กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี พี มีร้านขนมที่เป็น snack อย่างป๊อปคอร์นจากร้าน Corn's chef มานำเสนอทุกคนค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขามีรสชาติหลากหลายรสชาติมากๆเลย รวมถึงวัตถุดิบที่เขาใช้นะคะ ก็นำเข้าเกรดพรีเมียมด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าจะหอมจะน่ากินขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยจ้า ธนาคารออมสินอาจมีการบันทึกภาพและเสียงของท่าน ระหว่างการเข้าร่วมกิจกรรมกับธนาคาร สามารถศึกษาประกาศนโยบายความเป็นส่วนตัวของธนาคารออมสินเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์หรือ คิว อาร์ Code ด้านล่างค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะ พี พีก็อยู่กับร้านป๊อปคอร์นนะคะ ที่เดินผ่านทีไรต้องเหลียวหลังทุกทีเลยค่ะ เพราะว่ากลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ กับร้าน Corn's chef นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่เจ้าของร้านทั้งสองคนแนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ จารุณีนะคะ
ครับผมสหรัฐครับ
ค่ะ อยากทราบจุดเริ่มต้นของร้าน Corn's chef ของเราค่ะ พี่จารุณีว่าเรามีจุดเริ่มต้นการทำป๊อปคอร์นมาจากตรงไหนบ้างคะ
ก็เกิดจากเรื่องของโควิดก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่เราคิดว่าเราควรจะมีอาชีพเสริมรองรับของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การเกษียณของตัวเอง
ค่ะก็เลยเกิดมาเป็นร้านเอ่อป๊อปคอร์นที่เป็นร้าน
ค่ะ
Corn's chef นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วจุดประกายที่ทำให้เกิดเรื่องร้าน Corn's chef ขึ้นมาก็คือความชอบกินป๊อปคอร์นของลูกชาย แล้วตัวจารุณีเองก็ตอนที่เดินทางไปประชุมที่อเมริกาก็เห็นร้านตึกแถวขายป๊อปคอร์น คนเข้าคิวยาวมาก ก็เลยมีความรู้สึกเออป๊อปคอร์นมันก็คงคงเป็นของที่ชื่นชอบอะค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะน่าสนใจแล้วลูกชายก็ตอกย้ำด้วยความรู้สึกที่ว่าคุณแม่ทำป๊อปคอร์นอร่อย ก็เลยทำให้เรามั่นใจว่าเราน่าจะทำให้ลูกค้าชอบได้ด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ แล้วจุดเด่นของป๊อปคอร์นของร้าน Corn's chef ของเราค่ะ มีจุดเด่นที่แตกต่างจากป๊อปคอร์นในท้องตลาดร้านอื่นๆยังไงบ้างคะ
ต้องบอกก่อนว่าเราใช้วัตถุดิบทุกอย่างที่เป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมด เม็ด mushroom นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ เนยแท้ทำจากนมสด อันนี้ยืนยันเลยว่ามีเราเจ้าเดียวในท้องตลาดที่เรากล้าใช้เนยแท้จากนมสด เพราะว่าราคามันสูงอันดับหนึ่งนะตอนตั้งราคาเราก็คิดว่าเราอยากให้คนแถวเนี้ยลูกค้าทั้งหลายเนี่ยทานได้ก็เลยตั้งราคาที่ไม่สูง เราไม่ได้คิดว่าเราจะทำกำไรมหาศาลแต่ผลตอบรับกลับดี เพราะว่าพอลูกค้าได้ชิมแล้วเขาบอกต่อกันเยอะค่ะ
เรียกได้ว่าก็เป็นเอ่อราคา ถูกที่ว่ามีคุณภาพสูงใช่ไหมคะสำหรับจุดเด่นของร้านเรา
ค่ะ
ค่ะแล้วร้านเราอะค่ะมีป๊อปคอร์นทั้งหมดกี่รสชาติคะ
ทั้งหมด สิบสี่ รสชาติอะค่ะ ลูกค้านิยมซื้อกันก็มีหลายตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นเนยเค็มเอยชีส หรือ sweet cheese หรือคือคาราเมลชีสแล้วก็ brown sugar ช็อกโกแลตอะไรพวกนี้ค่ะ
อืมแล้วรสที่เป็น signature ที่ถ้าลูกค้ามาต้องถือติดไม้ติดมือกลับไปอะค่ะคือรสอะไรคะ
คาราเมลชีสมันคือรสชาติหวานเค็ม ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะซื้อรสชาติอะไรก็ตามจะต้องมีตัวนี้ติดมือไปค่ะ
อืมค่ะฟังอย่างนี้แล้วท่านผู้ชมอยากลองชิมร้านของเราอะค่ะสามารถติดต่อซื้อผ่านทางช่องทางไหนบ้างคะ
เรามีเพจ Facebook ชื่อ Corn's chef นะคะ คีย์เป็นภาษาไทย แล้วก็คีย์เป็นภาษาอังกฤษชื่อ Corn's chef เช่นกัน แล้วสามารถสั่งผ่าน การส่งขนส่งได้ในไลน์ของร้านนะคะ โดยเชื่อมไลน์กับทางร้านเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สี่ สาม แปด หก หนึ่ง หนึ่ง นะคะ แล้วก็ในเขตกรุงเทพสามารถสั่งผ่านแอป
ค่ะ
นะคะ ก็จะมีโรบินฮูดมี Grab มี ไลน์ แมน ค่ะ
แล้วก่อนจากกันนะคะอยากให้พี่ทั้งสองคนนะคะฝากร้านกับท่านผู้ชมหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับคือร้าน Corn's chef เป็นร้านที่ทำป๊อปคอร์นในให้รสชาติให้อร่อยถูกใจลูกค้าและแต่ว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เป็นราคาคนไทยครับผม
ค่ะ
เราทำด้วยใจจริงๆค่ะ รักษาคุณภาพความสะอาดให้ลูกค้ามั่นใจได้ค่ะ
ค่ะใครอยากชิมก็อย่าลืมสั่งซื้อไปชิมดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับป๊อปคอร์นจากร้าน Corn's chef นะคะที่เขาใช้เนยแท้จากนมเป็นวัตถุดิบพรีเมียมนำเข้าไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอนค่ะรวมไปถึงรสชาตินะคะที่มีให้เลือกหลากหลายรสชาติมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคาราเมลนะคะช็อกโกแลตกล้วยหอมชีสไข่เค็มสตรอเบอรี่และอีกมากมายนะคะยังไงใครสนใจก็อย่าลืมสั่งซื้อไปลองชิมกันดูนะสำหรับวันนี้เวลาของ พี พี ก็หมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม